สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูฟ้างอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาอ่านบทที่สอง เรื่องควายข้าวและชาวนา ถ้านักเรียนพร้อมแล้วหยิบหนังสือภาษาพาทีเปิดไปบทที่สองและอ่านไปพร้อมกันกับครูได้เลยค่ะ ตะวันบ่าย ลมชายทุ่งพัดต้นข้าวพริ้วไหว ฝูงนกลงจิกลูกสีแดงของต้นตะขบใหญ่ ปลาในร่องน้ำฮุบเหยื่อดังโผง เสียงเจี้ยวจ้าวหัวเราะปรบมือเป็นจังหวะ ดังมาจากลานกว้างแถวคอกควาย ที่นั่นชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดชาวนามีผ้าขาวม้าเคียนเอว กำลังควบควายให้วิ่งเป็นวงกลม ท่ามกลางผู้ชมคือเด็กกลุ่มใหญ่ ดูพี่โมกสิ ทำยังกับเป็นคาวบอยควบม้าแน่ ใช่ๆ แต่พอมาขี่ควายเข้า เลยกลายเป็นควายบอยไปซะเลย เด็กๆที่นั่งชมการแสดงต่างชื่นชมความสามารถของพี่โมก พี่โมกเป็นลูกหลานชาวนา เมื่อจบปริญญาตรีทางด้านการเกษตรด้วยระดับคะแนนสูงลิ่ว พี่โมกก็กลับบ้านเกิด สืบทอดอาชีพดั้งเดิมตั้งแต่ปู่จนมาถึงพ่อ ด้วยการประกาศตัวเป็นชาวนา เด็กๆที่นั่งชมการแสดงกลุ่มนั้นคือเด็กที่มาเข้าค่าย ควาย ข้าว และชาวนา ที่พี่โมกจัดเป็นประจำทุกปี ใช้ระยะเวลาอบรม สิบ วัน รับเด็กทั้งชายและหญิงตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ไม่มีค่าใช้จ่าย เด็กทุกคนต้องช่วยเหลือตนเองได้ ใช้ชีวิตเยี่ยงชาวนา ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ ถึงกระนั้นก็มีเด็กๆสมัครเข้ามาเต็มจำนวนทุกครั้ง และวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดค่าย พี่โมกหยุดควายไว้กลางลานก่อนจะกระโดดลงมายืนที่พื้น น้องๆครับ ถ้าเราอยากเป็นชาวนา เราต้องรู้จักควาย เพื่อนเราเป็นอันดับแรก อ้าว เข้ามาเลยครับ มาจับตัวจับขาลุงดำได้เลย แล้วอย่าลืมสวัสดีแนะนำตัวเองให้ลุงดำรู้จักด้วยนะ พี่โมกติดตลก เด็กๆหัวเราะชอบใจก่อนจะพากันลุกขึ้นไปหาลุงดำควายตัวใหญ่ เขาโง้งที่ยืนเบิ่งตามองเด็กๆ ใครเคยได้ยินคำพูดอะไรที่เกี่ยวกับควายบ้าง พี่โมกถาม เด็กๆยกมือกันพรึบ ส่งเสียงตอบพร้อมกัน โง่อย่างกับควาย คำตอบตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย เรียกเสียงหัวเราะได้ดังลั่น อ้าว ถ้างั้นมาดูว่าควายโง่จริงหรือเปล่า พี่โมกเข้าไปยืนข้างลุงดำแล้วออกคำสั่ง ยิ้ม เด็กๆแทบไม่เชื่อสายตา ลุงดำร่นริมฝีปากบนและล่างให้เปิดออก โชว์ฟันขาวเต็มปาก ควายยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า เด็กๆปรบมือกันกราว พยักพเยิดเห็นพ้องต้องกันว่า ควายไม่ได้โง่ดั่งคำกล่าวหา คนสามารถนำควายมาฝึกให้ทำอะไรอะไรได้ แต่ต้องไม่ขัดกับสภาพร่างกาย หรือฝืนธรรมชาติ ควายทุกตัวที่จะนำมาใช้งานต้องผ่านการฝึกมาก่อนตั้งแต่สนตะพาย ฝึกลากจูงไถนา เทียมเกวียน นวดข้าว ละ ถ้าควายโง่จริงก็คงทำงานเหล่านี้ไม่ได้ พี่โมกคะ ทำไมต้องเอาเชือกร้อยจมูกควาย มันจะเจ็บไหมคะ ชมพูถามด้วยน้ำเสียงที่สงสารควายเต็มที่ ผนังจมูกที่เจาะเป็นส่วนที่บางมาก ไม่กระทบกับอวัยวะส่วนอื่น ใหม่ๆมันก็คงเจ็บบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ร้อยเชือกสนตะไคอย่างนี้ เราก็จะบังคับควายไม่ได้ นี่เป็นธรรมชาติของการฝึกใช้งาน ไม่ใช่ทรมานสัตว์ พี่โมกยิ้มอย่างเอ็นดูเด็กๆ เรื่องของควายหยุดชะงักลงชั่วขณะ เมื่อพี่โมกกับพี่แสงผู้ช่วยพี่โมกขออนุญาตเข้ามาขัดจังหวะ บอกว่ามีเรื่องด่วน ลุงพูนเจ้าของนาถัดไปขอให้ไปช่วยซ่อมควายเหล็กซึ่งเสียมาหลายวันแล้ว แถมน้ำมันหมดอีก ทำให้ไถนาไม่ได้ พี่โมกอนุญาตแล้วหันมาพูดกับเด็กๆ ปัญหาอย่างนี้ที่นาพี่ไม่เคยมี น้องๆรู้ไหมเพราะอะไร เพราะพี่โมกใช้ควายเลยไม่ต้องซ่อมควาย ควายกินหญ้าไม่ได้กินน้ำมัน เลยไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน พี่โมกปรบมือให้เด็กทุกคนที่ช่วยกันตอบคำถามได้ถูกต้อง ก่อนจะกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่าการใช้ควายไถนาทำให้ชาวนาพึ่งตนเองได้ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน วันรุ่งขึ้นบทเรียนแรกยังหนีไม่พ้นเรื่องควาย เด็กๆต้องดูแลควายในคอกถึง ยี่สิบ ตัว ครึ่งหนึ่งเป็นควายที่อยู่ในระยะใช้งาน นอกนั้นจะเป็นลูกควายและควายที่ปลดระวางแล้ว อีกสี่ตัวซึ่งมีลุงดำรวมอยู่ด้วย เคยมีคนแนะนำพี่โมกให้ขายควายที่ทำงานไม่ไหวพวกนี้ไปโรงฆ่าสัตว์แต่พี่โมกยืนกรานไม่ขาย ลุงควายป้าควายพวกนี้ทำงานหนักทำให้พวกเรามีข้าวกิน มีบ้านอยู่สบาย แต่พอแก่ตัวลงกลับไม่คิดจะเลี้ยงดูกลับเอาไปส่งโรงงาน ทำอย่างนั้นก็เหมือนไม่รู้บุญคุณกันเลย เลี้ยงดูก็ไม่สิ้นเปลืองอะไร ปล่อยให้แก่ตายไปดีกว่า ควายกินหญ้าไม่เลือกชนิดทั้งหญ้าอ่อนหญ้าแก่ ถ้าไม่มีหญ้าสดควายก็กินฟางข้าว เด็กค่ายเอาหญ้าให้ควายกิน ช่วยกันเติมน้ำใส่ราง ทำความสะอาดคอกโดยโกยมูลควายออก นำไปกองไว้ที่ลานทำปุ๋ยหมัก เด็กๆต้องลงมือทำปุ๋ยหมักด้วยตนเอง มูลควายซึ่งเคยเป็นที่รังเกียจน่าขยะแขยง พอใกล้ชิดคุ้นเคยเข้า แม้แต่กลิ่นเหม็นก็หายไปเมื่อไรไม่ทันรู้ตัว คนที่จะเป็นชาวนาต้องรู้จักเครื่องมือทำนาเช่น คันไถ แอก คราด และวิธีการไถ ไถดะ คือการเปิดหน้าดินแนวตั้งทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบ วัน จากนั้นก็ไถแปรเป็นการไถรอบสองตามแนวขวาง ปล่อยทิ้งไว้อีกระยะหนึ่ง ที่ทำเช่นนี้เพื่อให้ดินรับแสงแดดเต็มที่ ทำให้ดินมีคุณภาพ จากนั้นจะใช้คราดเหล็กซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเหมือนหวี คราดดินให้ร่วนซุย ทำให้หน้าดินไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ รอน้ำเข้านาเพื่อปลูกข้าวต่อไป เด็กบางคนเพิ่งรู้ว่าข้าวมีหลากสีตั้งแต่ครีม แดง น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเทา และม่วงเข้มถึงเกือบสีดำ ข้าวนานาสีพวกนี้คือข้าวกล้อง เด็กๆที่ไม่เคยกินมาก่อน พอลองกินเข้าก็ติดใจ อร่อยดีเหมือนกัน พี่โมกครับ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ และข้าวสารต่างกันยังไงครับ เป็นคำถามจากโด่ง ข้าวกล้องคือข้าวเปลือกที่กระเทาะเอาส่วนเปลือกที่หุ้มเมล็ดออกเท่านั้น ส่วนที่มีคุณค่าทางอาหารอยู่ครบ พี่โจ้ยกมือขอพูดบ้าง ข้าวซ้อมมือเป็นวิธีการสมัยโบราณ ใช้ครกตำข้าวให้เปลือกแตก ใช้กระด้งฟัดข้าว แยกเปลือกให้ปลิวออกจากข้าว แต่สมัยนี้มีเครื่องจักรสีข้าวใช้ พอสีข้าวให้เป็นข้าวกล้องแล้วก็เอามาขัดสีอีกครั้ง กลายเป็นข้าวซ้อมมือ สารอาหารหายไปบ้าง ข้าวกล้องที่ขัดสีหลายๆ ครั้งจะเหลือส่วนของเมล็ดข้าวเป็นสีขาวใส ทำให้คุณค่าทางอาหารหมดไป เท่ากับกินแป้งธรรมดา พี่แสงขอเสริมบ้าง แต่ข้าวกล้องสีสีพวกนี้ขัดยังไงก็ไม่ขาวนะ แค่สีจางลง เพราะเป็นพันธุ์ตามธรรมชาติ พี่โมกรีบพูดตอบ เพราะรู้ใจน้องๆนักคิดเหล่านี้ว่าจะถามอะไร ป๊อกรู้แล้วละว่าทำไมต้องสอบซ่อมอยู่เรื่อย ก็มัวแต่กินข้าวขาวนี่เอง ทั้งกลุ่มหัวเราะกันครืน แล้วพยักพเยิดชักชวนกันให้กินข้าวกล้องตลอดไป มีชาวนาที่มาทำนากับพี่โมกหลายคนเคยเป็นเจ้าของนามาก่อน แต่แล้ววันหนึ่งมีนายหน้ามากว้านซื้อที่นา ที่ดินทำกินสมัยพ่อแม่บุกเบิกมาก็หลุดลอยไป บางคนใช้จ่ายอย่างประมาท สุดท้ายเงินหมด ต้องกลับกลายมาเป็นลูกจ้างคนอื่น และยิ่งต้องเสียใจมากขึ้นไปอีก เมื่อทราบว่าเจ้าของที่นารายใหม่เหล่านั้นล้วนเป็นนายทุนต่างชาติที่หวังเข้ายึดครองแผ่นดินไทยอันอุดมสมบูรณ์ด้วยวิธีการต่างๆนานา ชาวนาที่ทำนากับพี่โมกปลูกข้าวด้วยการทำนาหว่าน คือนำพันธุ์ข้าวเปลือกไปแช่น้ำ พอมีตุ่มงอกออกมาเรียกว่าข้าวงอก จึงนำไปหว่านในนา การหว่านต้องอาศัยคนมีประสบการณ์สูง ข้าวที่หว่านออกไปจึงได้ระยะ ต้นข้าวงอกโดยไม่เบียดกันหรือโหว่เป็นช่องว่าง ทำให้ได้ผลผลิตเต็มที่ ส่วนเด็กชาวค่ายพี่โมกให้ทำนาโยน ด้วยเหตุผลว่าระยะเวลาสั้นๆอย่างนี้จะเห็นผลงานการปลูกข้าวได้เร็วกว่า พี่โมกเพาะต้นกล้าไว้ล่วงหน้าในกระบะเพาะ เด็กๆเคาะกระบะแล้วรวบต้นกล้าใส่ในตะแกรงโปร่งสะพายเฉียงไหล่ พี่โมกสาธิตการโยนต้นกล้าให้เด็กๆดูก่อน เด็กๆลองผิดลองถูกกันครู่หนึ่ง ต่อจากนั้นจึงได้เวลาปฏิบัติงานจริง เด็กพันธุ์ใหม่หัวใจชาวนาลงพื้นที่ปฏิบัติการทุกคนก้าวลงนาที่มีน้ำครึ่งแข้ง ยืนดาหน้าแบ่งระยะกะจังหวะโยนให้พอเหมาะ ต้นข้าวลอยละลิ้วหล่นในน้ำ เสียงดังจ๋อมแจ๋ม โยนไปถอยหลังไปจนต้นกล้าเต็มพื้นที่ เด็กๆทั้งสนุกทั้งเหนื่อยได้รสชาติจริงๆ ขณะที่ทุกคนกำลังยืนชื่นชมผลงานอยู่นั้น เสียงใครคนหนึ่งก็พูดออกมา แล้วต้นกล้ามันจะแก่ให้ผมเกี่ยวก่อนกลับไหมก๊าบ เข้าใจเล่นมุกด้วยเสียงกอไก่ พี่ๆทั้งสามคนยืนหัวเราะเฉยไม่ตอบ น้องๆรู้สึกผิดหวังแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ที่นาแห่งนี้ไม่ใช้สารเคมีเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลง พี่โมกจะใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง คือใช้แมลงกำจัดแมลง โดยปลูกไม้ดอกหลายชนิดตามคันนา เฉพาะไม้ดอกที่มีเกสรมาก เช่น เบญจมาศ ทานตะวัน เพราะเป็นแหล่งอาหารของแมลงที่มีประโยชน์ ซึ่งแมลงเหล่านี้ช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช เช่น เพลี้ยต่างๆ หนอนกอข้าว แล้วชาวนายังตัดไม้ดอกพวกนี้ขาย เป็นการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง เช้าวันนี้หลังจากกินอาหารแล้ว พี่ๆ พาน้องๆ เดินไปแปลงนาอีกด้านหนึ่งไม่ไกลนัก อะไรนั่น ต้นข้าวเหลืองอร่ามอยู่ในนา พร้อมจะถูกเกี่ยว พี่โมกเด็กๆทำหน้างง และตะโกนถาม ทำได้ยังไงปลูกเมื่อวานวันนี้ได้เกี่ยวแล้ว พี่ก็วางแผนปลูกไว้ก่อนล่วงหน้าไง ทำนาทั้งทีไม่ได้เกี่ยวข้าวก็เหมือนกินข้าว แต่ไม่มีกับข้าวเลยจริงไหม พี่โมกให้บรรดาผู้ช่วยทั้งหลายถือลำไม้ไผ่หัวท้าย แล้วกดนาบต้นข้าวให้เอนล้มไปในทางเดียวกันก่อน เด็กๆใช้มือที่ถนัดถือเคียว ตวัดกอข้าวเป็นกำพอเหมาะ มืออีกข้างจับกอข้าวไว้ ออกแรงใช้เคียวตัดในการเกี่ยวข้าว เด็กๆต้องรู้จักใช้เคียวให้ถูกต้องและปลอดภัย เด็กๆเดินดาหน้าเกี่ยวข้าวอย่างตั้งอกตั้งใจ การที่เด็กๆร่วมมือร่วมแรงกันอย่างนี้ เปรียบได้กับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของชาวนาในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งต่างผลัดกันไปช่วยเกี่ยวข้าวในนาของเพื่อนบ้านให้เสร็จเป็นรายๆไป เรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าว ระยะเวลา สิบ วันเร็วเหมือนติดปีกบิน ชีวิตในค่ายไม่ได้สุขสบาย เด็กๆต้องทำงานหนัก แต่ผลงานที่ปรากฏทำให้ใจเป็นสุขเหลือเกิน ประเทศไทยมีดินดีอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการเป็นประเทศเกษตรกรรม ควาย ข้าว และชาวนา เป็นภูมิปัญญาของไทยตั้งแต่ดั้งเดิม ที่คนรุ่นหลังต้องช่วยกันดูแลส่งเสริมให้ดำรงอยู่สืบไป
นะคะสำหรับป หก นะคะ ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนทำในหนังสือทักษะภาษานะคะ เรื่องควายข้าวและชาวนาหน้าที่แปดนะคะ หน้าที่แปดก็ให้พวกเราอ่านแล้วก็ตอบนะคะ อ่านเนื้อเรื่องหรือฟังเนื้อเรื่องที่ครูอ่านแล้วเอามาตอบในข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะคะ จากนั้นทำหน้าแปดแล้วก็ต่อมาคือหน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าก็จะต่อด้วยข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนะคะ และก็หน้าที่สิบนะคะ หน้าที่สิบให้พวกเราทำมาจนถึงแค่ข้อเจ็ดนะคะ เพราะวรรณคดีรำนำบทที่หนึ่งชมรมคนรักวรรณคดีเรายังไม่ได้เรียนนะคะ ฉะนั้นทำหน้าที่แปด หน้าที่เก้า หน้าที่สิบ ยาวมาจนถึงข้อเจ็ดเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด เรายังไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีลำนำนะคะ เราข้ามมาทำหน้าที่สิบสองเลยค่ะ หน้าที่สิบสอง เขาบอกว่าให้บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ โดยวาดภาพประโยชน์ที่ได้จากผ้าขาวม้าลงในกรอบรูปแล้วเขียนบรรยายภาพประกอบนะคะ ให้นักเรียนดูจากเรื่องควายข้าวและชาวนานะคะ และเอามาเขียนประโยชน์ของผ้าขาวม้านะคะ มีค่ามากกว่าที่คิด วาดมาว่าผ้าขาวม้าสามารถทำอะไรได้บ้าง และหนูก็เขียนประโยชน์ประโยชน์ของมันว่าประโยชน์ผ้าขาวม้าเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ช่องนะคะ คือหน้าที่ สิบสอง อ่าต่อไปนะคะคือหน้าที่ สิบสาม สิบสาม หนูก็ต้องทำนะคะ สิบสาม ยาวมาจนถึงหน้าที่ สิบสี่ ตรงรูปภาพกองฟางเท่านั้นนะคะ ตรงรูปภาพกองฟางเท่านั้นย้ำนะคะ ข้อสามหนูยังไม่ต้องทำนะคะ เพราะเรื่องสำนวนไทยเรายังไม่ได้เรียนนะคะ ฉะนั้นให้ทำในส่วนที่ครูบอกเท่านั้นสำหรับการส่งงานครูจะให้เวลาระยะเวลาในการส่งงาน หนึ่ง อาทิตย์ นั่นก็คือหนูสามารถทำไปจนถึงวันอาทิตย์ และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นักเรียนสามารถส่งครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้งานครูก็มีแค่นี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ